สวัสดีครับ วันนี้เรามาเอ่อคุยกันเรื่องสำคัญเลยสำหรับคนที่อยากเริ่มทำ YouTube นะครับ จะทำยังไงให้มัน work ให้ปัง แล้วก็มีกำลังใจทำต่อยาวๆ เพราะข้อมูลที่เราไปดูกันมาเนี่ย โอ้โห ทั้งจากบทความการตลาด พวกเอ่อ Digimusketeers iPlan Digital การตลาดวันละตอน หรือจากครูยูเอง แล้วก็มีมุมมองจาก Reddit ด้วย มันก็มีทั้งเรื่องที่แบบท้าทายมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ความท้าทายนี่ชัดเจนเลย การแข่งขันสูงมากจริง ๆ ทุกนาทีมีวิดีโอใหม่เป็นแบบ โอ้โห ห้าร้อย ชั่วโมงเลยนะคะ แต่ว่าอืมข้อมูลก็บอกเหมือนกันว่าความสำเร็จก็ยังเป็นไปได้นะ ถ้าเราจับจุดถูก โดยเฉพาะเอ่อเรื่องโปรโมทกับการเข้าใจคนดูจริง ๆ อันนี้สำคัญไม่แพ้เนื้อหาเลย และอย่างที่ครูยูเปรียบเทียบไว้ชอบมากเลย คือมันเหมือนวิ่งมาราธอนนะคะ ต้องใช้เวลาต้องสม่ำเสมอด้วย
ครับผม โอเค งั้นเรามาเริ่มที่ประเด็นคลาสสิกก่อนเลย เนื้อหาคือราชา อันนี้ได้ยินบ่อย แต่หลายแหล่งก็ย้ำเหมือนกันว่า เฮ้ย คอนเทนต์ดีอย่างเดียวไม่พอ ต้องโปรโมทเป็นด้วย ไม่งั้นทำดีแค่ไหน ก็ไม่มีใครเห็น แต่พอคนเห็นแล้วเนี่ย เนื้อหามันต้องดีจริงนะ ถึงจะเอาอยู่ ซึ่งเอ่อมันก็รวมถึงคุณภาพการผลิตพื้นฐานด้วยใช่ไหมครับ พวกแสงเสียงไมค์นี่เห็นเน้นกันจัง
ถูกต้องเลยค่ะ คุณภาพเนื้อหาทั้งตัวเรื่องที่เราจะเล่า แล้วก็การผลิตเนี่ย มันส่งผลต่อสิ่งที่เรียกว่า watch time หรือเวลาที่คนดูคลิปเรานานแค่ไหน ซึ่งอันนี้ YouTube ให้ความสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ในการประเมินคลิป
อ๋อ ครับครับ
ทีนี้ไอเดียเรื่องหา niche หาเรื่องที่เราถนัดจริง ๆ มาทำ หรือแม้แต่เอ่อที่ iPlan Digital เขาแนะนำว่า ลองเอาบทความฮิต ๆ มาทำเป็นวิดีโอ ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มที่ดีนะคะ มันช่วยให้เนื้อหามีคุณภาพ แล้วก็อาจจะตรงกลุ่มเป้าหมายที่เราอยากได้มากขึ้นด้วย
ครับ แล้วพอมีเนื้อหาดีแล้วทำยังไงให้คนหาเจอ เรื่อง YouTube เอส อี โอ เนี่ยพูดกันเยอะมากเลยครับ มันคืออะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะ YouTube เอส อี โอ นี่สำคัญมากจริง ๆ เหมือนเราเอ่อเปิดร้านในทำเลดีๆ บนโลกออนไลน์นั่นแหละค่ะ เพราะต้องไม่ลืมว่า YouTube คือ Search Engine อันดับ สอง ของโลกรองจาก Google เลยนะ
โอ้โห จริงด้วยครับ
การเข้าใจ เอส อี โอ พื้นฐานเลยช่วยเพิ่มโอกาสให้คนเจอคลิปเราเยอะเลยค่ะ
ซึ่งหลักๆ ที่ข้อมูลส่วนใหญ่พูดตรงกันก็คือ หาคีย์เวิร์ดที่คนน่าจะใช้ค้นหาจริง ๆ ใช่ไหมครับ อาจจะใช้เครื่องมือช่วยก็ได้ แล้วก็เอาไปใส่ในชื่อคลิป ให้มันกระชับกระชับ ไม่ควรเกินสัก ห้าสิบถึงหกสิบ ตัวอักษร แล้วก็ในคำอธิบายในแท็กที่มันเกี่ยวข้องจริง
ใช่ค่ะ มีข้อควรระวังที่ Digimosketeers เขาเตือนไว้น่าสนใจมาก คืออย่าใส่แท็กแบบมั่วๆ ไม่เกี่ยวกัน แค่หวังให้คนคลิกเยอะๆ เพราะถึงคลิกเข้ามา แต่ถ้าเนื้อหาไม่ตรงเขาปิดทิ้งเร็ว มันจะส่งผลเสียกับ watch time แล้วก็อันดับคลิปเรามากกว่าค่ะ
ๆ อืมอืมเข้าใจเลยครับ นอกจากคีย์เวิร์ดแล้ว มีอะไรอีกที่ดึงคนให้คลิกตั้งแต่แรกเห็นเลยครับ
อันเนี้ยสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ คือชื่อคลิปหรือ title กับภาพปกหรือ thumbnail สองอย่างนี้คือแบบด่านแรกเลย ต้องสะดุดตาต้องน่าสนใจ การตลาดวลตอนเขาแนะนำว่าอัตราการคลิกหรือ ซี ที อาร์ เนี่ยควรจะเกิน สี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะถือว่าดีเลยนะคะ
สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ใน Reddit ก็คุยกันเยอะเหมือนกันว่ามันมีผลจริง ๆ
ครับผม พอคนคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงต่อ ให้เขาอยู่กับเรานานๆ ดูคลิปอื่นต่อกลายเป็นแฟนช่องเราไปเลย
อ่า อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการสร้างชุมชน การสานสัมพันธ์แล้วค่ะ เริ่มง่ายๆเลยคือ ตอบคอมเมนต์ มีส่วนร่วมกับคนดูสม่ำเสมอ อันนี้หลายแหล่งแนะนำตรงกัน แล้วก็เอ่ออย่าลืมบอกให้เขากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อันนี้ครูยูก็ย้ำไว้เหมือนกัน
พวก end screen หรือ card ท้ายคลิปที่แนะนำวิดีโออื่นก็ช่วยได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเครื่องมือที่ดีเลยของ YouTube เอง แล้วก็เรื่องการแชร์คลิปไปแพลตฟอร์มอื่นอย่าง Facebook ไอ จี TikTok อันนี้ก็เป็นอีกทางที่ช่วยได้
ครับผม เห็นพูดถึงกันเยอะเลย
ค่ะ แต่มีอีกอย่างที่น่าสนใจคือการ collab หรือไปร่วมงานกับครีเอเตอร์คนอื่น อันนี้แม้เราเป็นช่องเล็กๆนะคะ แต่ถ้าคอนเทนต์เราดี มีเอกลักษณ์ ก็มีโอกาสเหมือนกัน อย่างใน Reddit มีเคสน่าสนใจนะ ช่องเล็กชวนยูทูบเบอร์ดังมาแจมสั้นๆได้ เพราะคอนเทนต์เขาเด่นจริง ๆ
โห น่าสนใจครับ แล้วประเด็นเรื่องความสม่ำเสมอล่ะครับ อันนี้เหมือนจะเอ่อมีความเห็นต่างกันบ้างใน Reddit แต่ครูยูก็ยังแนะนำว่าควรทำสม่ำเสมอ
อืม เรื่องนี้ละเอียดอ่อนค่ะ ความสม่ำเสมอมันก็สำคัญนะในการรักษาฐานคนดู แต่ก็ต้องดูด้วยว่าเราไหวแค่ไหน คุณภาพต้องไม่ตก สิ่งที่ช่วยได้คือการดูข้อมูลหลังบ้านใน YouTube Studio ค่ะ ดูว่าคนดูเราเป็นใคร อายุเท่าไหร่ เพศอะไร ดูเยอะสุดช่วงไหน ข้อมูลพวกนี้ช่วยให้เราวางแผนได้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ทั้งเรื่องเวลาลงคลิป เรื่องเนื้อหา หรือแม้แต่จัดกิจกรรมถามตอบ คิว แอนด์ เอ สร้างความผูกพัน อันนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีนะคะ
ครับ สรุปแล้วเนี่ยหัวใจสำคัญของการเริ่มต้น YouTube ให้ work ก็คือการผสมผสานกันเนาะครับ ทั้งเนื้อหาต้องดี มีคุณภาพ โปรโมทก็ต้องฉลาด รู้จักใช้ เอส อี โอ รู้จักใช้เครื่องมือต่างๆ แล้วก็ต้องสร้างชุมชนสานสัมพันธ์กับคนดู และที่สำคัญคือความสม่ำเสมอ ลงมือทำไปเรื่อยๆ แม้จะท้าทาย แต่ก็ดูคุ้มค่า นึกถึงคำพูดคุณบูมทาริสที่ Digimusketeers อ้างถึงว่ายูทูบเบอร์ก็เหมือนอาชีพอื่น ต้องทำงานหนัก หรือที่ครูยูให้กำลังใจเสมอว่าทำสม่ำเสมอแล้วมันจะโตเอง
ใช่เลยค่ะ แล้วก็อยากจะฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะ นอกเหนือจากเรื่องเทคนิคตัวเลขสถิติต่างๆ เนี่ย ลองถามตัวเองลึกๆ ดูว่าจริง ๆ แล้วเราอยากสร้างความสัมพันธ์แบบไหนกับคนดูของเรา การเข้าใจเป้าหมายตรงนี้ลึกๆ เนี่ย มันอาจจะเป็นเอ่อพลังใจที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้นะคะ ในการเดินทางสายนี้ที่ต้องใช้ทั้งแรงทั้งความอดทนจริง ๆ ค่ะ